อยากมีรถขุดโทรหาผมสิครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวันที่ร้านสองรถสวยอำเภอพานทองชลบุรี วันนี้นำเสนอรถขุดแบรนด์ DOOSAN ราคาถูกราคาไม่แพง ลูกค้า เตรียมเงินรอได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ คันที่หนึ่งนะครับเป็น DOOSAN ดี เอช หกสิบ ขีดเจ็ด ก็คือขนาด หก ตันนั่นเอง อาร์มยาวสวยเดิมครับ ตักขึ้น หก ล้อได้แบบสบายๆ โลโก้สติกเกอร์สวยๆนะครับ เป็นรูปแบบ DOOSAN คันนี้ก็มาพร้อมกับตัวช่วงล่างนะครับ แท็กเหล็กนะครับผมใบดัน ความกว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนนะครับ ขึ้น หก ล้อได้นะครับผม ส่วนทางด้านข้างทางนี้ก็เป็น แบตเตอรี่นะครับผมถังน้ำมันดีเซลนะครับ บอดี้สวยๆเลยนะครับ สีก็เป็นสีเดียวกันทั้ง สาม คันเลย ช่วงล่างสวยๆ แท็ก แท็กนะครับผมเป็นรูปแบบแท็กเหล็กประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เครื่องยนต์คันนี้มาพร้อมกับตัว เครื่องยนต์ สี่สูบครับผม หัวฉีดระบบไดเรกปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้ว ก็สภาพสวยเดิม รถนอกครับไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ท่อไอเสียอยู่ทางด้านบน ได้เป็นท่อแบบสแตนเลสด้วย ภายในนะครับผมกว้างเลยแล้วก็ control น้ำมันซ้ายขวาตัวเดินนะครับ ขับง่ายขับนิ่มผมลองขับดูเรียบร้อยหมดแล้ว ลูกค้าท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถหัดขับได้โดยง่าย ช่วงล่างทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ ตัวเดินเฟรมหนาๆนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม เหมาะมากนะครับสำหรับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถขุดราคาไม่แพง และ ได้ไซส์ขนาด หก ตัน ลูกค้าจองได้รีบจองเลยนะครับ คันนี้เปิดราคาขายให้ลูกค้าเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับผมฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ capture หน้าจอแล้วก็โทรหาฝ่ายขายเราได้เลย มาที่พี่บิ๊กบึ้มของเรานี่เองนะครับผมใหญ่สุดนะครับของ DOOSAN ที่ร้านเราก็คือขนาดไซส์ แปดสิบ หรือ แปด ตันนั่นเอง คันนี้ก็ออปชั่นทุกอย่างมาเต็มหมดครับคุณลูกค้า ทั้งลาย piping ต่อหัวสว่านที่เดิมๆจากโรงงาน บุงกีตัวนี้จะใหญ่กว่า ห้าสิบห้า และ หกสิบ นะครับ ประมาณสัก สิบ เซนนะครับผม ตักดินได้เยอะกว่า แล้วก็ตักขึ้น หก ล้อสบาย คีบไม้นะครับผม ง่ายๆนะครับ ลูกค้าสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้ใบดันด้วยปกติตัว แปดสิบ จะไม่มีใบดันแต่แบรนด์ DOOSAN นะครับ คิดให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดนะครับ แถมใบดันมาให้ลูกค้าเลย มีช่วงล่างที่บึกบึนกำยำนะครับ พร้อมลุยให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ทนทานแข็งแรง เฟรมหนาๆสวยๆ แล้วก็โซ่ยังหนาๆอยู่เลยนะครับคุณลูกค้า ดีไซน์ตัวนี้ก็จะกลมๆนะครับ คล้ายๆกับตัว ห้าสิบห้า และ หกสิบ เช่นเดียวกัน ฝากระโปรงตัวนี้ก็เบานะครับ เปิดง่าย เครื่องยนต์เป็นเครื่องขนาด สี่ สูบเช่นเดียวกัน แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้ว ทำงานก็ว่องไวรวดเร็วทันใจนะครับสำหรับท่านใดที่ มองหารถไซส์ขนาด แปด ตัน ผมมองว่าคุ้มมากๆ ได้ออปชั่นครบมากๆ คันนี้ช่วงล่างอีกฝั่งก็สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับผมเฟรมหนาๆ โซ่สวยๆเลย สำหรับภายในคันนี้ มาด้วย control น้ำมันซ้ายขวานะครับ แล้วก็ คันนี้ เรา ติดตั้งแอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งแอร์ไปเรียบร้อยแล้ว ราคาเสนอขายนะครับผมคันนี้ปกตินะครับ คันนี้ขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ซื้อภายในคลิปนี้นะครับ ลูกค้ารับส่วนลดทันที สี่หมื่น ครับ จ่ายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ส่งฟรีถึงที่บ้านลูกค้าเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม จับจองเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับส่วนลดที่เยอะที่สุดจากร้านสองรถสวยแบบนี้ ฝ่ายขาย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สองรถสวย อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ